ครับก็สวัสดีนะครับผมก็ตอนนี้ก็ได้โอกาสว่างพอดีนะครับ ลูกค้า ออกจากร้านพอดีนะครับ ว่างพอดีนะครับ ตอนนี้ก็เดี๋ยวมาถ่ายทำให้ดูนะครับว่าในหนึ่งชุดมีอะไรบ้างนะครับ มีอุปกรณ์อะไรแถมไปให้บ้างนะครับ ก็ อย่างชุดนี้นะครับ เป็นชุดสี่แผงนะครับ ของคุณพ่อลูกค้าท่านนั้นนะครับ กับคุณแม่นะครับได้มา ซื้อนะครับเป็นชุดสี่แผงนะครับ ตัวนี้เป็นท่อขนาดสองนิ้วนะครับ เราใช้ไปสี่แผงเป็นแผงโพลี่นะครับเนี่ยน้ำแรงมากเลยครับท่อสองนิ้วเนี่ยครับ นะครับ ตัวนี้แค่สองหมื่นกว่าบาทนะครับ ชุดสี่แผงโพลี่นะครับ ตัวนี้ใช้สี่แผงนะครับเป็นของโจไดนะครับ ส่วนตัวนู้นก็ใช้สามแผงนะครับ เป็นของแอนดูโรนะครับ ตัวนี้แผงโพลี่นะครับสามร้อยสี่สิบวัตต์ใช้สี่แผงนะครับ ทดลองให้ดูนะครับ ตัวนี้แค่อ่า สอง สองหมื่นเจ็ดพันเก้าร้อยนะครับ จากสามหมื่นนะครับ เราลดลงมานะครับ ก็ดูนะครับว่าอุปกรณ์มีอะไรบ้างนะครับ นี่ครับก็ ทั้งชุดนะครับ ก็จะประกอบไปด้วยนะครับหนึ่งตัวปั๊มนะครับ ตัวปั๊มที่อยู่ด้านนู้นนะครับ ก็เป็นของยี่ห้อโจไดนะครับ แล้วก็แผงนะครับ แผงก็ตัวนี้ก็สี่แผงนะครับ หรือว่าท่านจะเลือกเป็นสองแผงสามแผงก็ได้นะครับ ตัวนี้ก็จะมีอุปกรณ์ที่แถมไปให้นะครับ ก็จะเป็น กล่องตู้ control แบบนี้นะครับ ก็ติดตั้งเป็นชุด เอ็ม ซี โฟร์ ให้ท่านเสียบสายได้ง่ายๆนะครับ แล้วก็มีฝาปิดปากบ่อนะครับ เชือกนะครับ สาย พี วี นะครับ พร้อมหัว เอ็ม ซี โฟร์ นะครับ เพื่อที่จะมาต่อเข้ากับตรงจุดนี้นะครับ ที่เป็น กล่อง control ของเราตู้ control ของเรานะครับ แล้วก็จะมีสายดินนะครับ มีแท่ง ground นะครับ มี รางให้นะครับ มี clamp เป็น mid clamp end clamp นะฮะ ให้ไปครบเลยนะครับ ทั้งชุดนะครับ ตัวนี้ ก็ เดี๋ยว ลองต่อไปไงนะ เดี๋ยวลองต่อนะครับ ตัวนี้ถ้าเป็นสี่แผงเอาไปคือกันครับ สี่แผงนะครับ ท่านก็ได้แผงไปก็เดี๋ยวให้ช่างต่อให้ดูถอดถอดสายออกให้นะ เดี๋ยวเริ่มเริ่มจากการต่อเลยนะครับ ก็หันแผงนะครับเนี่ยครับ วางแผงแบบนี้นะครับ เนี่ยครับ พอได้แบบนี้ปุ๊บก็เริ่มต่อเลยครับ เอาเอาสอง สองแผงครับที่ขั้วไม่เหมือนกันนะครับ ถ้าเหมือนกันมันจะเข้าไม่ได้นะครับ ช่างผู้ทำงานนานของเราเป็นผู้สาธิตในวันนี้นะครับ ก็อีกหนึ่งชุดก็ต่อไปเรื่อยๆนะครับ เป็นอนุกรมล้วนตัวนี้สี่แผง ครับ ปลายที่เหลือนะครับปลายที่เหลือฝั่งนู้นนะครับถ้าเป็นเหลือเป็นตัวขั้วบวกนะครับเราก็เอาสายสีแดงที่แถมไปให้นะครับมาต่อ ต่อเสร็จปุ๊บนะครับ อีกฝั่งหนึ่งนะครับถ้าก็จะเหลือเป็น ขั้วลบนะครับก็เอาสายสีดำมาต่อครับเสียบเข้าไป เสร็จปุ๊บอีกด้านหนึ่งก็มาเสียบเข้ากับตู้ control ตรงนี้นะครับ นายช่างเอาถอดออกก่อนครับ อถอด เพื่อลูกค้าซื้อไปเพิ่นสิได้เบิ่ง นี่ครับพอเหลืออย่างนี้นะครับก็จะเหลือสองเส้นนะครับขั้วบวกกับขั้วลบนะครับถ้าท่านเสียบผิดนะครับมันจะเข้าไม่ได้นะครับไม่มีทางผิดแน่นอนครับถ้าจะให้ผิดได้ท่านก็ต้องมีความพยายามพอสมควรนะครับ ถึงจะเข้าได้เนี่ยนะครับ ก็เราก็เสียบเข้าไปเลยครับตัวไหนก็ถ้ามันเข้าได้เราก็เสียบเข้าไปเลยนะครับเดี๋ยวให้ช่างเสียบ ครับพอเสียบสายเสร็จนะครับก็ต่อสาย ยู วี ดับเบิลยู สามเส้นนะครับ ก็ใส่ตาม mark นะครับมาลองก่อนมาลองดูที่ร้านก่อนให้ถูกต้องก่อนให้น้ำไหลก่อน ค่อยเอากลับไปต่อที่บ้าน จะได้ไม่ผิดนะครับ ครับเมื่อ ยู วี ดับเบิลยู นะครับ ยู วี ดับเบิลยู สามเส้นนี้ท่านต่อไปเรียบร้อยแล้วก็ตัวอื่นก็ไม่ต้องต่ออะไรนะครับลองเปิดครับเปิดก็แค่เบรกเกอร์ตัวนี้นะครับ เปิดปุ๊บ ตอนนี้ก็ไม่มีแสงแดดนะครับ น้ำก็ไหลเรียบร้อยแค่นี้เองนะครับเป็นการต่อง่ายๆนะครับ ถ้าเอาไปแล้วต่อไม่ได้นะครับต่อไม่ถูกยังไงก็โทรมาหาทางร้านได้นะครับมาหาทีมงานของเราได้นะครับเบอร์โทรก็ศูนย์ แปด เจ็ด ศูนย์ สอง หก สาม หนึ่ง หนึ่ง แปดและ ศูนย์ แปด ห้า เก้า สอง หก หก สาม สี่ เก้า ตัวนี้เป็นชุดโจไดหนึ่งแรงนะครับใช้แผงโพลี่สี่แผงอยู่ที่ สองหมื่น เจ็ดพัน เก้าร้อย บาทนะถ้าจำไม่ผิด เบอร์โทรของทางร้านก็อยู่ตรงนี้นะครับ วันนี้เราจะจัดโปรอยู่ที่ แถวเทศบาลบ้านสองนางใหญ่นะครับ เป็นร้านโซล่าเซลล์มหาสารคามนะครับเป็นเป็นร้านของเราเองนะครับ เดี๋ยวนายช่างเก็บให้ลูกค้าเลย ก็โอเคนะครับชุดประกอบเราก็บอกไปแล้วนะครับว่ามีอะไรบ้าง เดี๋ยวมาดูสินค้านะครับที่ทางร้านมีนะครับก็ตอนนี้ก็มี เมื่อเช้าก็เต็มร้านอยู่นะครับตอนนี้ก็เริ่มว่างไปแล้วนะครับลูกค้าก็มารับไปหลายท่านแล้ว ตัวนี้ก็เป็นแผงโมโน ขนาด สี่ร้อยสิบ วัตต์ ตอนนี้เหลือแค่ประมาณ ห้าสิบ แผง ตัวนี้ สามร้อยเจ็ดสิบ เหลืออยู่แค่นี้นะครับ ไม่ถึงหนึ่งพาเลทนะครับ ตัวนี้เป็นแผงโพลี่ สี่ สามร้อยสี่สิบนะครับ ตัวนี้เราจัดโปรอยู่ที่ราคา สองพันหกร้อยเก้าสิบ บาทนะครับ ซื้อกี่แผงก็ได้ราคานี้นะครับ เพราะว่าเราลดไปแล้วนะครับ ตัวนี้ เท่าไหร่หนู สามร้อยเจ็ดสิบ
สามพันห้าร้อยเก้าสิบ
สามพันห้าร้อยเก้าสิบ นะครับ สี่ร้อยสิบ สี่ร้อยสิบ โมโน ราคา
ตัวตัวที่ร้อยสี่สิบสามพันห้าร้อยเก้าสิบ
สามพันห้าร้อยเก้าสิบ
ตัวสามร้อยเจ็ดสิบสามพันสี่ร้อยเก้าสิบ
เอาใหม่นะครับ สามร้อยเจ็ดสิบ วัตต์ ราคา
สามพันสี่ร้อยเก้าสิบ
สามพันสี่ร้อยเก้าสิบ นะครับ ถ้าเป็น สี่ร้อยสิบ วัตต์ ก็
สามพันห้าร้อยเก้าสิบ
สามพันห้าร้อยเก้าสิบ บาทนะครับ ตัวนี้เป็นปั๊มนะครับ ปั๊มของยี่ห้อ เค เค นะครับ ถ้าท่านมาซื้อวันนี้นะครับ ราคาจะลดจากหน้าป้ายตรงนี้ตัวละ แปดร้อย บาททันทีนะครับ เนี่ยครับ
เดี๋ยวเพิ่ง
ก็เหลือเยอะนะครับ ปั๊มตัวใดก็เริ่มว่างไปแล้วนะครับ พระเอกของงานของเรานะครับ ก็สำหรับที่ท่านที่สนใจนะครับ ก็เข้ามาเลือกซื้อได้นะครับ ที่ร้านโซล่าเซลล์มหาสารคาม ในตัวจังหวัดมหาสารคามนะครับ แถวเทศบาลบ้านสองนางใหญ่นะครับ ถ้าท่านมาไม่ถูกก็ตั้ง จี พี เอส มาที่ร้าน ที่ที่เทศบาลนะครับ โรงเรียนเทศบาลบ้านสองนางใหญ่นะครับ ที่จังหวัดมหาสารคามนะครับ ก็อุปกรณ์นะครับ ท่านถามมาหลายท่าน ก็วันนี้ก็ บอกให้รู้แล้วนะครับ วิธีการส่วนวิธีการติดตั้งนะครับ ท่านก็มาดูที่ทางร้านก่อนนะครับ เนี่ยครับ การติดตั้งยังไงอะไรยังไงก็มาดูก่อนครับ วิธีการติดตั้งแผง แล้วก็มาสอนกันหน้างานเลยนะครับ เป็นแล้วค่อยเอากลับบ้านนะครับ
โอ้ครับผมนี่ ตัวสายดินครับ
โอเคนะครับ วันนี้ก็คลิปนี้ก็คงจะขออนุญาตนะครับ จบคลิปแค่นี้แล้วกันครับผม สวัสดีครับ
นี่ครับผม ถอดออกมาในหุ่นกัน